รัศมีแข แอบเลี้ยงข้าวหนุ่มฝรั่งงานดีเจอ ดีเจต้นหอม แท็กทีมแฉ ทำแฟนๆฮือฮาไม่น้อยเมื่อนักแสดงคนดังอย่าง รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น จ่ายค่าอาหารให้นักท่องเที่ยวชาวสกอตแลนด์รายหนึ่งที่อาหารร้านที่จังหวัดเชียงใหม่ ทำนักท่องเที่ยวรายนี้ถึงเซอร์ไพรส์สุดๆ โดยด้านนักท่องเที่ยวชาวสกอตแลนด์ได้โพสต์ โมเมนต์น่าประทับใจพร้อมข้อความว่า Thank you for buying my lunch at รัศมีแขเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทยแลนด์เครื่องหมายสี่เหลี่ยม travel เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชียงใหม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยม street food เครื่องหมายสี่เหลี่ยม budget travel เครื่องหมายสี่เหลี่ยม Bangkok เครื่องหมายสี่เหลี่ยม budget travel talk ซึ่งต่อมาด้านเพื่อนสนิทอย่าง ดีเจต้นหอม ได้โพสต์แซวบอกว่า ในกลุ่มมันจะมีอยู่อีนึงที่ปากบอกรักแต่ผัว ด้านรัศมีแขได้โพสต์กลับเมื่อเพื่อนสนิทรู้ข่าว พร้อมข้อความว่า เมื่อเราเลี้ยงข้าวผู้ชายจนเป็นข่าว แล้วเพื่อนเห็น เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิถีคิงคอง